นกแต้วแล้วธรรมดาหรือนกกอหลอ Blue-winged Pitta มีขนาดประมาณ 18 เซนติเมตรถึง 20.5 เซนติเมตร ตัวผู้และตัวเมียจะมีลักษณะเหมือนกัน หัวสีดำ คิ้วกว้างสีน้ำตาล แกมส้ม คอสีขาว ลำตัวด้านบนเขียว หัวไหล่และสะโพกสีฟ้าสด ขนปีกบินสีดำ มีแถบขาวเป็นวงใหญ่ เวลาเขาบินจะเห็นได้ชัดเจน ลำตัวด้านล่างน้ำตาลแกมเหลือง กลางท้องถึงก้นเป็นสีแดง เสียงร้องจะเป็นเสียงแหลมฟังคล้ายแต้วแล้ว หรือว่าบางคนก็ฟังว่ากอหลอ ถิ่นอาศัยอยู่ในป่าโปร่งป่าไผ่ อพยพได้ตามพบได้ตามสวนผลไม้สวนสาธารณะ และป่าชายเลน เป็นนกอพยพมาทำรังวางไข่ ค่อนข้างพบได้บ่อย เป็นนกที่น่ารัก มีสีถึง7สีในตัวเดียวกัน เป็นนกที่ถ้าคนเริ่มดูนกใหม่ๆได้เห็นจะต้องประทับใจมาก เจ้าตัวนี้พบที่นครนายก บ้านครูเขียว พ่อของน้องเพชร ไม่แน่ใจว่าเป็นคุณพ่อหรือคุณแม่ เจ้าครอบครัวนี้อยู่กันอย่างมีความสุขไม่ระแวงคน แสดงว่าคนแถวนี้ค่อนข้างรักสัตว์พอสมควร เห็นครูเขียวบอกว่าเขามาที่นี่ทุกปี และปีนี้เขาก็สามารถได้ลูกไปถึง2ตัว ช่วงนี้กำลังสอนลูกหากินเอง เขาคงใกล้จะปล่อยลูกให้โตไปตามธรรมชาติแล้ว